พิเศษ เติมปั๊บ รับโบนัสเพชรสูงสุด 100%เติมครบ 99 เพชร รับ ice wall ไปฟรีๆ แล้วเรามาดูกันว่าการเติมใน iOS นี่จะได้โบนัสเพชรและ ice wall หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเห็นหลายคนนะบ่นๆกันมาว่าเติมใน iOS ไม่ได้รับของนะ เราไปดูกันเลยฮะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในหน้าเกมแล้วนะครับสำหรับโบนัสเพชรที่ผมได้นะฮะ นั่นก็คือ 100%นะครับผม ผมจะเติมในราคา 89 บาทนะครับ ได้ 310 เพชรนะฮะ แล้วก็โบนัสอีก 100%นะก็คือ รวมๆทั้งหมดก็ 620 เพชรนะครับผม เห็นหลายคนบอกว่าเติมใน iOS นะไม่ได้โบนัส หรือว่าไม่ได้ ice wall อะไรสักอย่างเนี่ยนะ เราก็จะมาทดสอบให้ดูนะฮะว่าจะได้หรือเปล่านะ กดไปเลยครับผม ซื้อฮะ ก็กดตกลงครับผม diamond จะเข้าบัญชีในไม่ช้า โอเค ตกลงนะ ตอนนี้ diamond ได้เข้ามาแล้วนะฮะ ตอนแรกผมมีอยู่ 700 นะ เราไปดูกันฮะว่า ice wall นี้เข้าหรือเปล่านะ เมื่อกี้เราเติมไปแล้วนะ เอา ice wall อยู่ไหนเอ่ย อ้าว เรียบร้อยฮะ น่าจะจริงนะเพื่อนๆ จากที่หลายคนบอกกันว่าเติมแล้ว ice wall ไม่เข้านะครับ แต่เพชรนี่ได้ 100%เต็มนะฮะ แต่ ice wall ไม่เข้านะสงสัยจะใช่นะครับผมได้แต่เพชรนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ ice wall นะครับผม อย่างนี้คนที่เติมใน iOS ก็จะเสียเปรียบหน่อยนะ หรือว่าถ้า GM ใจดีนะครับผมก็ช่วยปรับปรุงนะฮะ ก็บอกไปทางนี้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่ยาวมากนะ ผมก็มาไขข้อสงสัยหลายๆคนนะ บางคนบอกว่าได้ บางคนบอกว่าไม่ได้นะ แต่ผมเติมนี่ก็คือไม่ได้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะฮะ ถ้าเติมก็เติมซื้อเป็นบัตรหรือว่า ทาง Android นะเขาว่า Android น่าจะเข้านะครับผม แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย